สวัสดีครับ อ่าสวัสดีวันพุธนะครับผมวันนี้ช่วงสายๆนะครับ พี่ช้างไม่ชิน วันนี้คุณหมอมาแล้วนะครับ นู่นนะครับผม วันนี้คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาดูอาการพี่ช้างแล้วนะครับก็ อ่าคุณหมอจะกำลังจะฉีดยาให้นะครับผม กำลังจะฉีดยาให้นะครับ เอาพามาดูหน่อยนะครับดูพี่ช้าง นี่กำลังเตรียมตัวนะครับผม หายเร็วๆเด้อพี่ช้างคุณหมอมาหาแล้ว นี่นะครับก็กำลัง เตรียมตัวนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ นี่นะครับ กำลังจะฉีดยานะครับผม นี่น่าจะโดนหนึ่งเข็มนะพี่ช้างนะครับ ไหนพี่ช้าง พี่ช้างกลัวคุณหมอหรือเปล่าพี่ช้าง เอ๊มีมองปกติไม่น่ากลัวนะ พี่ช้างไม่ไม่กลัวนะครับผมชินกับคุณหมอนะครับผมเจอหมอบ่อย
เลยยังกินหยัง
เจอแล้ว นี่คุณหมอก็เคยมาดูแลตั้งแต่ช้างทองตอนเป็นเด็กนะครับตอนเด็ก เคยมารักษาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขานะครับเปลี่ยนขา ขาหน้าปล่อยไว้อยู่นะครับผม ทีนี้เราก็ต้องขยับขยายพวกอ่าพวกหญ้าพวกอ้อยนะครับเพราะว่า ช้างทองมีพื้นที่เยอะขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้ เพราะว่าบ้านเราพื้นที่แคบนะครับผม บ้านของช้างทองพื้นที่ก็มีอยู่เท่านี้นะครับผม ออกจากบ้านไปพื้นที่กว้างก็เป็นแดดไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นแดดไปเลยนะครับ หายไวเด้อพี่ช้างหมอมาแล้ว
ฉีดอันนี้ ฉีดเอ่อฉีดฉีดขาหลัง
โอ้โหเดี๋ยวเบิ่งก่อนหมอสิฉีดตรงไหน ปกติหมอจะมีที่ฉีดอยู่นะครับผมจะมีที่ฉีดก็จะมี อยู่ตรงอ่าหลังขานะครับ หลังขาหน้านะครับแล้วก็ตรงตรงบั้นท้ายนะครับผม ที่ฉีดประจำยังไม่ชิน กับการล่ามขาหลังพี่ช้าง เหมือนจะยึกยักยึกยักหน่อยนะครับเจอคุณหมอ เป็นยังไงพี่ช้าง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวรอคุณหมอท่านเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ตัดตัดไปตอนคุณหมอมาเลยนะครับผมรอคุณหมอคุณหมอท่านกำลังเตรียมยาอยู่นะครับผม คนเดียวแล้วอันนี้ พี่ช้างเริ่มจะสงสัยนะครับผม <laughs> ดูสายตาเริ่มสงสัยนะครับเห็นคุณหมอปั๊บสงสัยเลย คุ้นคุ้นเคยคุ้นเคยกับคุณหมอนะครับผม หมอมาแล้วนะ
จับให้หมอฉีดยาหน่อยนะครับตอนนี้เป็นยาลดอาการอักเสบอาการบวม
ฉีดฉีดตรงตรงท้ายตรงท้ายหรือว่าตรงไหนครับคุณหมอ
ท้ายก็ได้คอก็ได้ครับ
อ๋อเอาเลยพี่กิต
แล้วแต่ถนัดตูดก็ได้ตรงคอก็ได้ เอาถนัดอะไรอ่ะ
เลยพี่กิต
ก็ก็ทางนั้น
ต่อคอก็ได้
ก็ฉีดทาง
เออฉีดตรงคอถ้าถนัดคอก็ฉีดตรงคอ
ยิ่งไกลๆยิ่ง เอา เอาเอาสำลีใส่ สำลีใส่ อืม
โอเคโอเคโอเค
อ่าทำ
ว่าใส่เสา
เอามานี่เอา ทำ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  ก็ฉีดไปหนึ่งเข็มครับผม อ่าเที่ยวนี้ฉีดตรงคอนะครับฉีดฉีดตรงคอ ก็จะมีสองที่นะครับผม ที่เคยนะครับแต่ว่าหลังขาหน้าก็เคยมีบ้างนะครับหลังขาหน้ามีคอแล้วก็มีท้ายนะครับเที่ยวนี้ฉีดตรงคอนะครับ นี่ ก็จะพามาดูประมาณนี้นะครับโดนไปหนึ่งเข็มแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวรับยาก่อนนะครับ รับยาจากคุณหมอนะครับพร้อมกับคำแนะนำนะครับผม ครับนี่คุณหมอจะแนะนำยาแล้วนะครับผม ก็จะพามาดูนะครับ นี่นะครับผม อ่ะยังไงพี่จาง หายเร็วๆเด้อคุณหมอมาถึงมือมาถึงคุณหมอแล้ว ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปดูคุณหมอก่อนนะครับไปดูยาดูอะไรก่อนนะครับผมรับคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวควานดุ๊กขอลาไปก่อนนะครับพาแม่ๆมาอัปเดตนะครับคุณหมอมาแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวดูต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณนะครับ
ยาเม็ด ยาเม็ดไม่ใหญ่ยาเม็ด